หนึ่งสองสาม ไป อ่า
สวัสดีค่ะ ขอบคุณเนาะ นางวันร้าย เอฟ ซี ทุกคนเนาะเพราะว่าที่มอบรางวัลให้บ่าวนกแม่ก็ ดีใจขอบคุณขอให้มีความสุขความเจริญขอให้ ร่ำรวยมีแต่เงินมีแต่ทองเนาะ คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาเนาะ ลูกเนาะ เพราะว่าขอให้ สมความปรารถนาขอให้ร่ำรวยร่ำรวยมีแต่เงินมีแต่ทองเนาะคิดอย่างใดก็ขอให้สมความปรารถนาของลูกเนาะสวัสดีค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวว่ามาแล้ว
มาแล้ว
เออหลังบอกเขาของลงมามาจับคนไฟนั่นแหละ
ขอบคุณครับ
มีได้มาได้ไก่น่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ ขอบคุณครับ เอฟ ซี ทั้ง
ยกไปทาง
คุณที่นางอะไรและคุณที่อาทนีครับ เอฟ ซี ครับ
ตอนเห็นอันหลงหลง
ขอบคุณที่ที่ส่ง
เรียกว่าไส้อั่ว
รางวัลให้ผมครับครับขอบคุณครับ
แล้วก็ว่า
ช่องนี้เป็นช่องคนยันครับขอบคุณที่อาบ
แล้วก็ไม่ได้
อาบอาบคนช่องนี้เป็นอินคนยันครับ
มันแต่ก็จะหาปากเข็ม
ขอให้คนที่นางอะไรคือรางวัลที่หนึ่งให้ ทีครับ ขอให้
เจ้านี้บอกทะเบียนเนาะ
สมอันนาครับ
เนี่ย
เป็นครับ
นี่อันเป็นชื่อหรือว่าเก้าเป็ดบ่ชื่อ
อืม
เป็นครับ
ชื่อละ
ขอให้คนที่นางที่นางอะไรและสาธารณครับที่หนึ่งครับองค์เขามีความสุข การเรียนมี มีคือข้าวแทงเลยครับ ขอให้ ที่ทองให้ทองที่นิ่งครับขอให้ตามรวยยินทองออกไปครับ
คิดอย่างไรขอให้สมความปรารถนา
ที่ถึงไหน ผลทอนอันนาครับ ผมอ้อยใจที่ผมมีงานให้ผมครับ
ดีใจจนพูดไม่ถูกเลยนะผมดีใจมากจนพูดไม่
ผมอ้อยใจที่พูดให้หาครับที่ครับที่ที่นางอะไรและอาท่านครับ ขอบคุณที่เพื่อดีเพื่อโพขันเพื่อผมผมครับ ในชีวิตครับ
มันเลยมันเลยหลอกในโลก
ขอขอจบคลิปแค่นี้ครับจดไลค์จดแชร์จดเอ็นเอสครับ
ไม่แรงก็ขอบคุณอีกัสอง
ชินะคร บคนครับอีกทีครับ
ขอบคุณอีก
คนครับ